สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับอ๋อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยัง เออ กินข้าวยังวันนี้
กินข้าวกับคะน้าหมูกรอบค่ะ
โจไข่ดาว
นี่
ผู้ใดซื้อให้
ก่อนก็ต้องขอบคุณ FC นะครับขอบคุณครับที่ซื้อลาบกับนี่ครับตำบักหุ่งมาให้ FC น่ารักมากวันนี้ ครับเลย เพื่อนกำลังกินข้าวอยู่จอยเคลื่อน
โชว์ไข่ดาวโชว์ไข่ดาวกินให้เยอะๆโชว์ไข่ดาว
เนี่ย กินข้าว เฮ้ยยังเราเขินกล้อง ยังบ่เคยออกกล้อง เดี๋ยวก็ชิน ให้มันกินข้าวกัน อ้าปากกว้างๆ เอาเบิร์ดเลิศเออนั่นแหละ นี่พี่เขาซื้อลาบมาให้ครับตำบักหุ่ง ครับพี่นี่น่ารักมาก บ้านฮัก น้องหญิง เอาเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างหน้าครับ ไปก่อนไปบาย เอาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ข้างหน้า โอ้ ได้ยังกินเนาะบ้านหลังนี้เนาะ วันนี้ได้อะไรกินวันนี้ โอ้ยต้มจืด ลวกผัก โอ้ยน่ากินมาก ตำบักหุ่ง ครับ ชมบรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง โอ้โหนี่ผู้อยู่เบื้องหลัง เสียบขนนกสนเงือก
แรกไปหาคำตอบใต้เวทีครับ เป็นเงินครับแบงค์ร้อยครับ
100
เพื่อตอบถือใจ100ครับ
จ่ายไปเลย
ครับ
สวัสดีครับพี่ต้อยหมวกแดง
สดๆเลย
ครับ
โมเมนครับตืดครับอันนี้ตืดหมวกแดงครับ
โอ
คนละ
้
สวัสดี
คนครับ
ธนดล
ครับ
ธนดลคน
ขับรถบัส
ขับรถบัส
ลำเพลินเอาไปเฉียว
มาถึงก่อนหมู่เนาะ
แต่ว่า ฮะ
มาถึงก่อนหมู่เนาะ
ขอรหัสไวไฟนะครับ ขอรหัสไวไฟนะครับผม
รหัสไฟมีบ่ครับ
ไม่ต้องหาแล้วครับเอาอยู่ในกรุงเทพ
โอ้ย
อ๋อ
ไม่ต้องหาครับ
ไอ้เก้าเดี๋ยวพี่ธนดลมานี่ต้องรหัสไวไฟเข้า
ไอ้หนีจากเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะหาคำตอบมา อย่าเพิ่งเฉลยเด้ออย่าเพิ่งเฉลยเด้อ
โอเคครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวมื้อแรกพอกันไหม
ยัง พี่ต้อยหมวกแดงนี่บ่ไหวเลยเอ้า กูเองกูนั่งไห้จะกูบอกอันออยอันนี้น่ะ
ไอ้
นั่นดิ
เพิ่นบ่ได้นั่งให้
ก็นั่งไห้น่ะ
ลาละเว้ยลาละ
โอ้ดาราไม่ตัวนี้
เบิดเท่านั้น
ขนาดอยู่ด้วยกัน
เบิดเท่านั้น
ยังถามเลยว่าน้องอาบน้ำไป
ไป
<laughs>
หน้ามาด่างฟันมาแปลงให้ที่บอกนะ
อย่ามาเบาไก่เลยโอ้คืองามแท้
งามเหรองามงามไหมล่ะ งามงามละงามไปไอ้มึงคืองามแท้คุณแม่อยู่ข้างรถคุณแม่คุณแม่คุณแม่ไปข้างรถคืองาม
อ๋อ ไปละ
เดี๋ยวจะเจอเลยนะเนี่ย
อ๋อคือว่างามคือว่าน้ำยาปลาพนุ่มอุ้ยคือขาวแท้
อะไร
นี่
ใส่สบู่อิงออนหมดสองรถ10 ล้อกับว่าขาว
เอ้ย
น่ะ โอ้นี่บอก
อาบเนาะ
น้ำอาบ
จะได้สิออก
เนี่ยยืนยันจากคุณแม่แล้วคุณแม่บอกแล้วว่านางเอกไม่อาบน้ำ
กายสะอาด
สรุปแล้วคือ
กายใจสะอาด ใจสะอาด ใจสะอาด
กายสะอาดใจสะอาดกายสะอาด
ใจสะอาด แต่กินตัว
กายสะอาด
อันถอดแว่นตาออกหน่อยครับคุ้มตาดำไหมครับ
ตาเหลียบ
โอ้
โอ้อ่อนกับว่าเสียดนานแต่เมื่อคืนคุณแป้งยังเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นคุยเป็นคุยอยู่
ค่ะเขาก็
ได้ได้ได้
ฮักลงฮักลงนี่
มืดตากันกัน
นี่ขนตาเขาเงี้ยเหมือน
เกียดคิ้วเขาเนี่ย
โอ้
อันนี้บอลพักตรงความนี่บอลน้ำมันพวกการใช่นี่บอล
เป็นคุยเป็นคุยอยู่พี่น้อง
คุณแก๊สสปุกนี่ครับ
บอแมนครับบอแมนครับ
เดี๋ยวไปปักหมุด
อันนี้ เนี่ยขาวนอนแล้วไม่เอา ได้คลิปแล้ว
ไปยังสั้นเดี๋ยววัน
เดี๋ยวมื้อนี้ได้จะกิบแล้วลูก
พักก็ลุกมานี่มา
พักผ่อนเนี่ย
ไก่การพักผ่อนหน่อยเจ้าบอกพักผ่อนเห็นมันนอนพักกระตื่นนี่ว่าทำการทำงานอะไรมือ
เนี่ยมือแรงเขาบ่ต้องนอน เขาเน้นนอนก่อนนอนในรถ
นอนในรถ
4 ชั่วโมง
ระวังเดินทาง
แล้วก็มานอนมาอีก5 ชั่วโมงวันนี้เขานอน9 ชั่วโมง
นอนหลายๆจะเป็นพวงๆเด้
เมียนนอนหลายจนเบอร์
พวงเด้บ่ดีเด้
พวงเรา
สัมพ่อพอเงี้ยดีแล้วบ่ปกติ
เออ
แล้วนอนแต่
เพิ่นบ่เคยขับรถจักเทื่อหรอกซุมื้อนี้ นอนอย่างเดียว
โซเฟอร์เขามีโซเฟอร์เขามีซอยกันครับ
โอ้ยมาสวยอยู่นี่บ่ได้ลงคลิปน้ำหมูดอก
เอา
ยังก็
จังซั่นน่ะนี่
เฝ้าใส่
เออ
เอาหลายจังลงก็ได้เว้าคือกันเว้าคือกันลงก็ได้ลงก็ได้บอกกันบอกกันโอ้คลิปให้มันครบนาทีก่อนนี่ ป้าในกล่องผู้ดีแต่ว่า
ยังวะ
อ้ายบ่อ้ายต้องมาเคลียร์กับหลาบอกกันใส่ก่อน
เนี่ย
อ้ายเป็นหยังคืออันทิ้งพวกหลา
พิมพ์จะได้จะคว้างไป <laughs> จะคว้างไปได้ห้องได้หยังดีบ่แจ้นที่สิทักบอกว่าทักบอกตอนเขาไปนอนแล้วไหมพี่แม่สวยๆจะเที่ยงละแม่ค่อยบอก
เป็นนอนห้องเดมอน
เพราะมันห้องบ้าน
บ้าน
ห้องว่างเราบ่3ห้องอะ
นี่ไหมข้างหลังนี่ไหมนี่ไหมนี่มานี่นี่ข้างหลัง
น่ะ โซฟาหลุยยางดี
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่นไปอยู่น้ำกันแล้ววงใหม่
บอกผมอยู่ในซูวงครับ จอนจัดผมน่ะจอนจัด
เดี๋ยวเอาคนนี้ไปอยู่น้ำได้ดิดังได้นี่ ดังอีหลีไปดังไฟไง
ดังแบบใด ดังปึ้ง
<laughs>
ดังปึ้ง <laughs> โอ้ยคือเดี๋ยววะ
บ่ต้องเอาไปตอนมีแมงหลายๆอ่ะ
เออ
เกวียงเอาเลย
เอาเก๊กรอให้นะเก๊กรอให้นะถ่ายปกคลิป
เอา
มาโอ้โห
เอออ่ะ
ปาดโถ
ปลาขึ้นรอเลยวะเอา
หาใช้ได้เหรอฮึวุ้ยปานซุปตา ไพ่ขึ้นไปจังสิเสือขึ้นไปจังสิปาน
ไอ้
ซุปไก่สกัด
ซุปตาวะ
ลาฝันว่าหลานได้เป็นครู
ฮะ
ฮะ
คู่แบบใดคู่อีหลีนี่จริงจังเลยนี่
เออครู
มันใกล้สิได้ซื้อแล้วเด้สิใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเด้
ฝันว่าเจ้าของได้เป็นครูสอนนักเรียน
คู่เก่า
แต่ว่าในความรู้สึก ในฝันคือ
เออ
มีมึงกูเรียนจบอีหยังวะกูคือจะได้มาเป็นครู
อันนี้จริงจังฝันอีหลีมานี่
ฝันดีๆ
มัน
ใส่สูทครูเลย เขาอันบอกว่าอันคนนี้จบเอกนั้นเอกนี้มาว่ากู อันคุณบอมแปมไปสอนเด็กห้องนี้หน่อยนะ
มื้อใดฝันเติง
ฝันว่าหันนี่แหละ
ว่าหั่นน่ะ
อืม
นั่งฝันอยู่เนี่ย
ผมฮู้แล้ว ผมฮู้แล้วไอ้
เดี๋ยว
นอนหลาย นอนหลายฝันหลายจ้ะ
ไปว่าอยู่
คนเฮาอีหลีนอนหลายฝันหลายเสีย
แมนไปหลายเรื่องนะ
อีหลีแม่นนี่แหละการนอนหลายนะครับ
จะ
ได้ยักเรื่องแล้วมั้งเนี่ย
นอนหลายกับฝันหลาย
ฝันว่าได้เป็นครู
โอ้สู้ๆจ้ะล่ะ มันนี่มื้อแลงสินอนบ่นี่สิได้นอนบ่นอนยามเว้นหลายยามมื้อคืนสินอนบ่หลับ
เอาพี่น้องพี่น้อง
มื้อนี้เฮาอาจสิบ่ได้เล่น
พี่น้องเขากลุ่มปิด
เฮาอาจสิบ่ได้เล่น
ทุ่มหนึ่ง
นั่นแหล้วแต่ว่าบ่เฮาสิบ่ได้เล่นโดนจนว่าสอดแจ้งคือยังงานบ้านนอกเด้
เลิกตีใด
อาจจะเลิกประมาณตี
ตีหนึ่งเหรอ
3ตี 2ตี 3
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ตี
แต่ว่าต้องเขากลุ่มเนี่ย
3 ฝากของกลุ่มต่อซื้อบัตรออนไลน์
แมนวันที่ 2 3 4แมนบัตร
แม่น มาเท่าไหร่
2 3 4 299 บาท
เนี่ย โอ้ที่เขาเจ้าเคลียร์กันว่างั้น
แมน
โอ้
อย่าหลงของเต้นนี่เด้อ
เป็นยังอ่ะ
มึงเงาะ
บ่ได้เกิดเลย
เอาขายบัตรต่อ
แต่ว่า ไอ้2 3 4นี่299
ครับผม
เฝ้าเขาเลย
ครับผม
มีเซอร์ไพรส์ แต่ว่าวันที่3นี่มักหลายจินตลา
เนี่ยของแท้
ยิมหมอจิต
โอ้
ต้องเข้ากลุ่มปิด
พ่อครับพี่น้องผู้ใดบ่สะดวกเข้ากลุ่มอย่าสะดวกหน้าเวที
ทั กไปเพจ เมียนเพจสาวน้อยเลย
ไปซื้อบัตร หน้าเวทีครับผม
เมียน
ผู้ใดสะดวกทางออนไลน์ก็ซื้อบัตรออนไลน์ครับ
เมียน
เอาขอบคุณพี่ธนดลคนขับรถบัสหลายๆครับผม
เอา
เอาลาเตือนละเตือนเอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ปิดคลิปเลยนะปิดคลิป
สวัสดีครับผมเอาสิบ้างเลย
<laughs> อ้าวปิดคลิปเนี่ย
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ